ยังคงอยู่ในแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสาม อยู่นะคะ เป็นการสร้างรูปวงกลมโดยใช้วงเวียนค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ซึ่งในการสร้างรูปในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการประยุกต์ ใช้ความรู้เรื่องการสร้างรูปวงกลมนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างรูปที่หนึ่งกันเลยค่ะ ในขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาวัด ขอบสี่เหลี่ยมก่อนว่ามัน มีความยาวสักเท่าไหร่ ก็คือ สี่จุดสี่ เซนติเมตรค่ะ เราก็มา สร้าง รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้านยาว สี่จุดสี่ เซนติเมตรเลยค่ะ สี่จุดสี่ แล้วถ้าครึ่งหนึ่งของ สี่จุดสี่ ก็คือ สองจุดสอง อ่ะ เราก็วัดครึ่งหนึ่งด้วย สองจุดสอง นะคะ เราก็สร้าง ลงมา สี่จุดสี่ เหมือนกันค่ะ นี่ด้วย ก็ลงมา สี่จุดสี่ อันนี้ก็ต้องลากดีๆนะคะ เผื่อว่ามันอาจจะไม่ตรง ด้วยนะคะ ก็ต้อง ใช้ความละเอียดรอบคอบในการสร้างนิดหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านแต่ละด้านก็คือ สี่จุดสี่ นะคะ อ่ะ เราก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งตรงนี้คือ สองจุดสอง ทำจุดไว้นะคะ ในแนวตั้งก็เช่นกันค่ะ วัดมา สองจุดสอง แล้วก็ทำจุดสัญลักษณ์ไว้ค่ะ นี่ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ ก็เป็นการฝึกสมาธินักเรียนไปด้วยในตัว อ่ะ ทีนี้ พอเราลากแล้ว เรา เราใส่ ใส่จุดให้มันแล้วเนี่ย เราก็จะมาลากเส้น ตัดกันให้เป็นรูป กากบาทเหมือนอย่างในรูปนะคะ อ้าว ไม่ตรง เราต้องลากให้ตรงด้วยนะคะ อ่า แบบนี้ อ่า ทีนี้เราก็จะมากางวงเวียนรัศมี รัศมีสี่ เอ้ย ไม่ใช่สี่สี่ ต้องเป็น สองจุดสอง เนี่ย กางเท่านี้นะคะ แล้วเราก็ เริ่ม เริ่มลาก นี่ แล้วเราก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ เปลี่ยนมุมไปทั้งสี่มุมเลยค่ะ อ่า จะครบแล้วอีกมุมเดียว อ่าเราก็จะได้รูปที่ประยุกต์คล้ายกับรูปต้นแบบแล้วนะคะ อ่าต่อมาข้อที่สองข้อที่สองจะเป็นรูปวงกลมที่ซ้อนกันสามวง อ่าเดี๋ยวเรามากางวงเวียน เราจะสร้างวงเล็กไปวงกลางไปวงใหญ่ หรือจะสร้างจากวงใหญ่มาวงกลางมาวงเล็กก็ได้นะคะ ในขั้นแรกเราก็ต้องกำหนดจุดศูนย์กลางขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะมันจะต้องกางวงเวียน ถึงสามครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะปักผิดปักถูกนะคะ อ่ะเราก็กางเราจะสร้างรูปเล็กหรือรูปใหญ่ก่อนก็ได้อ่ะในที่นี้จะสร้างรูปใหญ่ก่อนก็ได้นะคะ เราก็กางเวียนเนี่ยจากจุดศูนย์กลางไปยังขอบของวงกลมวงใหญ่แบบนี้ค่ะ พอเรากางแล้วเราเห็นจุดที่เราสร้างไว้ไหมคะ เราก็มาปักไว้เลย อ่ะแล้วเราก็ทำการวาดวงกลม ได้แล้ว วงกลมวงนอก ต่อมามาวาดวงกลมวงกลางค่ะ เราก็หุบรัศมีเนี่ยให้เท่ากับวงกลมวงกลางนิดนึง พอเท่าแล้วเราก็เอาปลายแหลมเนี่ยไปปักที่จุดศูนย์กลางจุดเดิมที่เราปักไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ทำการวาด ได้แล้ว วงกลมวงกลาง ต่อมาวงกลมวงในสุดค่ะ เราก็ขยับรัศมีเข้ามานิดนึงค่ะแบบนี้ค่ะ ใครอยากจะสร้างจากเล็กไปใหญ่หรือสร้างจากใหญ่ไปเล็กก็แล้วแต่นะคะ ถูกต้องเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนค่ะ เราก็มาวาด ในการปักในการปักที่จุดศูนย์กลางนะคะ ถ้าเราปักไม่แน่นพอเนาะ ก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คืออาจจะหลุดได้ เพราะว่าเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ และเราก็จะมาลาก ลากเป็นเส้นตัดเครื่องหมายบวกแบบเขาเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วในข้อที่สองค่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนี้เรา ดูแล้วมันดูซับซ้อนนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปค่ะ อันนี้ วิธีการสร้างเราก็เราจะสร้างวงเล็กหรือวงใหญ่ก่อนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสร้างวงใหญ่ก่อนก็ได้ค่ะ อ่าโดยกลาง จากจุดศูนย์กลางมาที่รัศมีเนี่ยค่ะ ปักแล้วก็กางให้เท่านะคะ เพื่อที่จะสร้างวงกลมวงใหญ่ค่ะ พอได้แล้วเราก็มาปัก อ่ะเราเราทำจุดก่อน ถ้าเราปักไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคลาดเคลื่อนนะคะ ทำจุดตรงนี้ก่อนอ่ะพอเราทำจุดแล้วเราก็ปักวงเวียนลงไปเลย แล้วเราก็ทำการวาด อ่ะได้แล้ว ทีนี้เราจะมา วาดวงกลมวงเล็กข้างใน อ่ะอันนี้เราก็ต้องหารัศมีของวงกลมก่อนเนาะ วงกลมรัศมีเท่าไหร่ เอาวัดเลยดีกว่า จะได้ชัวร์ๆ สองจุดเก้า ครึ่งหนึ่งของ สองจุดเก้า ก็ สองจุดเก้า หารสอง ก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า โอ้โห จะกางยังไงใน หนึ่งจุดสี่ห้า อ่ะ ลองดู เกือบจะถึง หนึ่งจุดห้า แต่ว่าไม่ถึง หนึ่งจุดห้า ก็ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ครึ่งขีด เนี่ย ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า ตรงนี้นะ มันจะครึ่ง ครึ่งขีดอะ มันดูละเอียดเกินไปไหมเนี่ย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เราก็เริ่มวาดเลย วงกลม อ่า จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ อ่ะ เราเอา นี่นะคะ ดูนะคะ เราจะเอา เนี่ย ที่เป็นปลาย ปลายแหลมเนี่ยปักไว้ด้านในนะคะ แล้วก็อันที่เป็นดินสอเนี่ยไว้ด้านนอก ดูแนวให้ตรงด้วยนะคะ อ่ะ เพื่อ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการว่าคลาดเคลื่อน อ่ะ เรามาทำเส้นกากบาทไว้ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้สั่งเราก็ทำไว้นะคะ มันจะได้ไม่เบี้ยว อ่ะ เราทำไว้เลย เขาไม่ได้สั่งเรามาลบทิ้งที่หลังก็ได้ แบบนี้ อ่ะ พอได้อย่างนี้เรา เราเวลาเราปักเราอะไรมันก็จะไม่เบี้ยวละ อ่ะ ทีนี้นี่เราเห็นเส้นเลยค่ะ แบบนี้ เนาะ เราปักแล้วเราก็วาด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขยับ อ่ะ วาดเลย ได้แล้วหนึ่งวง อ่ะ ต่อมาอีกอันหนึ่งได้แล้ว อ่ะ ต่อมา เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม อุ้ย วงเวียนหล่น อ่ะ เดี๋ยวกางรัศมีใหม่ หนึ่งจุดสี่ห้า ทำหล่นแล้วรัศมีก็จะเคลื่อน อ่ะ ได้แล้ว รูปนี้ก็จะยากนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆทำไป อ่ะ ใกล้ใกล้ละ ก็ว่า อ่ะ อันนี้รัศมีแคบเกินไป อ่ะ รูปมันก็เกือบ เกือบจะใช่ แต่ไม่ใช่ ก็ ถ้าที่ ถ้าเรากางวงเวียนคาดเคลื่อน มันก็จะออกมาเบี้ยวนิดนึงแบบนี้เนาะ จะไม่ จะไม่เป๊ะ อ่ะ ก็รูปก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอถัดไปของ เราไปดูหน้าถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ